การเรียนในห้องอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ไม่พอแล้วครับสำหรับการเตรียมตัวสอบ IC ให้สอบผ่านนะครับ การเตรียมตัวสอบด้วยตัวเองถือว่าสำคัญมาก แต่การหลับหูหลับตาเตรียมตัวสอบ โดยที่ไม่มีเทคนิค ก็ไม่ควรนะครับ อาจจะทำให้เราเนี่ยต้องเสียค่าสอบไปฟรีๆอีกก็ได้ วันนี้ผมมี หก เทคนิคนะครับ ที่จะช่วยให้ท่านเตรียมตัวสอบ IC ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูกันครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมอาจารย์ซัน The Soft นะครับ สมัยก่อนเนี่ยผมจะเรียกตัวเองว่าอาจารย์ซัน IC นะครับ แต่ตอนนี้ผมทำหลายอย่างนะครับ ก็เลยเรียกรวมๆว่า The Soft The Soft คือย่อมาจาก The Sun of the Future นะครับ ตอนนี้ผมมีเว็บไซต์ส่วนตัวนะครับ the sun of the future dot com ท่านไปดูได้นะครับ เกี่ยวกับการวางแผนการเงินต่างๆของผมเองนะครับ เรามาดูเทคนิคที่หนึ่งนะครับสำหรับการเตรียมตัวสอบ IC นะครับ สำหรับคนที่มีเวลาเตรียมตัวสอบมากนะครับคำว่ามากในที่นี้ก็คืออาจจะประมาณสักมากกว่าหนึ่งเดือนนะครับ ถ้าท่านมีเวลาขนาดนี้นะครับ ท่านควรจะแบ่งเวลาออกมาเป็นสองช่วงนะครับ คือช่วงที่หนึ่งช่วงแรกนะครับ คือช่วงของการอ่านเนื้อหา แล้วก็ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับ